มาครับวันนี้เกมลูกรัก <coughs> เจ้าชานะพระเจ้าชาอ่ะไปวันนี้เป็น50หมุนไปครับใครอยากเล่นตามผมนะผมทิ้งลิงก์ตรงข้างใต้ให้แล้วนะครับตรงคอมเมนต์นะ เกมนี้ ง่ายๆก็คือ เข้า feature ให้มันได้ <laughs> เอ้ยไข่แดงบวกกับตัวเขียว ตัว A มาไหมแถว3ไม่มานะ feature เกมนี้ผมว่าถือว่าเด็ดมากผมชอบ คือถ้า combo ครบ3ตัวนี่จะได้เปิดไข่แดงนะ ถ้าครบ4ตัวก็จะได้เปิดไข่เขียวนะครับ โอ้ยไม่ใช่เกมนี้แล้วเข้า scatter แค่3ตัวเท่านั้นนะคุณผู้ชม เข้าเร็วมาก แต่วันนี้จะเข้าไหมเถอะ ไปไหลไปอีกเอมาโอเคได้ไข่แดงไข่แดงมีไหมไม่มีไข่แดงตกลงมา อุ้ย เอ้าไม่มีไข่แดงแต่ไข่เขียว ไม่ได้ไม่มีเอแถวแรก จ่ายจ่ายจ่าย จ่ายให้เถอะเออ โอ้โห scatter 2ตัว อยู่สุดท้ายเลยสีแดง สีแดงชอบอยู่สุดท้ายจริง ได้คิวว่ะ มีลุ้นไข่เขียวต่อครับ ไม่ออกนะ5 4 3 2 1ไป0ครับ หมดแล้ว50หมุนวันนี้ คิวมา เห็นตัว A อ่ะมา ขออนุญาตซื้อฟีเจอร์สักไม้แล้วกันนะวันนี้เบ็ด10แล้วกัน750 บาทไปครับ ไม่มีไข่แดง <laughs> อุ๊ยไข่ อุ๊ยไม่มีตัวต่อ เจ๊งแล้ววันเนี้ย โอ๊ย โอ๊ยเปิดเขียวไม่ได้เหรอ โอ้ยไข่เขียวแม่งเต็มจอเลยว่ะ มันน่าโดนเหลือเกิน อุ้ยไข่แดงมา เคมาโอเคเคด้วยกับเขียวโอเคได้เขียวด้วย ตุ๊กตามาแถว3ไหมไม่มีตุ๊กตาแถว3ปึ๊บมา ต่อไปครับ เปิดไข่ ไม่มีตัวต่อโอ้เสียดายจัง ไปวันนี้เจ๊งครับ0 เค โอเค ไม่ขาดทุน เอาละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้หมดละ50หมุนนะไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ